สวัสดีจ้า แม่รัตพามาชมบรรยากาศดีๆยามเช้าอีกแล้วนะคะ ในแม่รัตก็มาที่สะพานหินนะคะ มาถ่ายทำบรรยากาศ ก่อนที่จะไปส่งสบู่ เดี๋ยวจะพามาดู ตรงนี้จะ ทุกคนจะเรียกว่าอะไรแล้วนะ เป็นสัญลักษณ์ เป็นสัญลักษณ์สำหรับเอาไว้ร่อนแร่สมัยก่อนเขาเลย เขาเลยสร้างไว้แบบนี้เขาเรียกอะไรแล้ววะแม่รัฐก็จำไม่ได้ ที่ร่อนแร่อะ ว้าวว้าว เขาจะสร้างไว้แบบนี้ ก็จะเป็นมันจะเป็นรูปคล้ายๆกับสำหรับเอาไว้ร่อนแร่สมัยก่อนนะคะสมัยก่อนแร่เยอะที่ภูเก็ต จะมีเหมืองแร่อืมนี่ก็เลยสร้างเป็นสัญลักษณ์ไว้แบบนี้ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นที่นั่งเล่นเป็นเอาไว้ลื่น ให้เด็กเล่นอะไร ลื่นลงมาเนาะ แม่รัฐเรียกไม่ถูกแล้วร้านขนมจีนภูเก็ตที่แม่รัฐมานั่งกินบ่อยๆก็ตรงนี้เขายังไม่เปิดเขาเปิดประมาณสักแปดโมง เป็นร้านขนมจีนร้านประจำที่แม่รัฐกินอยู่อร่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่รัฐถึงจะมาวิ่งออกกำลังกายที่สะพานหิน วันนี้พักก่อน เป็นบรรยากาศยามเช้า แล้วพอออกจากนี้เสร็จก็จะไป ส่งสบู่ให้ลูกค้า ไปส่งสบู่เสร็จแล้วนะคะ เลยแวะมาที่คลองมุดง มาชมบรรยากาศดีๆ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือเวลา เอ่อ เวลาชาวประมงเขาไปหาปลามาเนาะ แล้วเขาก็จะกลับขึ้นมา เขาจะขึ้นมาตรงนี้ จะมีปลาสดๆ ปลาสดนี่ก็ราคาก็จะแพงหน่อยนะคะ มาซื้อโดยตรงที่นี่ได้ตอนเย็นเขาจะมีปลาสดขายทุกวัน ตรงนี้แม่รัฐก็มาบ่อยอยู่ มานั่งชมวิว รับลมเย็นๆตรงนี้ จะมีคนเข้ามาตกปลา ถ้าเป็นช่วงน้ำลงก็คนก็จะมาหาหอย หาปู ฝั่งด้านโน้นก็จะมีลิง ลิงเยอะ โอ้อากาศร้อนมากเลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกับแม่รัฐใหม่ สวัสดีจ้า